ขอความเจริญรุ่งเรืองในธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงบังเกิดมีแด่นักเรียนโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลกทุกๆท่าน ก็ ขอเจริญพรนักเรียน ทั่วโลก เมื่อวานนี้ก็อนุโมทนาสาธุการกับพวกเราวันวิสาขบูชา ผ่านพ้นไป น่าปลื้มปิติยินดีเนาะ จุดมาจุดเทียนจุดประทีปบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นรูป แปลอักษร เป็นรูปประสูติตรัสรู้ปรินิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สวยทำได้สวยสดงดงาม ลานธรรมของเรานี่ไม่ว่างเว้นจากการ สั่งสมบุญเลยนะแม้ เราเอาคนมารวมกันยังไม่ได้ตอนนี้ เราก็เอาเทียนมารวมไปก่อน <laughs> รวมเทียนจุดบูชาพระรัตนตรัยไปเพื่อความสว่างไสวของชีวิตดังนั้นเส้นทางของ นักสร้างบารมีเนี่ยจะเป็นสถานการณ์อย่างไรก็ตาม <coughs> เราก็ยัง สร้างบารมีกันต่อไป เมื่อ